B-SUV EV หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นอีกหนึ่งตลาดที่มีรถรุ่นใหม่เตรียมจะมาเปิดตัวในไทย อีกหลายรุ่นเช่นกันนะครับ คลิปนี้เราก็ขอรวมรถ B-SUV EV หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นใหม่ ที่จะมาไทยปี สองพันยี่สิบหก จะมีรถรุ่นไหนบ้างก็ลองมาชมกันนะ เริ่มกันจาก gwm มากับ ora 5 suv หรือว่า ora ห้า suv เป็น B-SUV EV หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คันใหม่จาก gwm โดย gwm Thailand เขาก็ยุติการผลิต Ora Good Cat ในไทยแล้วนะครับ ยุติการขาย ยุติการผลิตแล้ว ก็จะเอารถรุ่นใหม่มาแทน ซึ่งจะเป็น B-SUV EV หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ora 5 suv หรือว่าก่อนหน้านี้จะได้ยินในชื่อของ ora ศูนย์ห้า โดย ora 5 suv เรื่องของหน้าตาภายนอกอันนี้ดีไซน์หลักๆหลายอย่างก็ดูสไตล์มาแบบ Ora Good Cat คืออย่างด้านหน้าอันนี้ก็คล้ายๆ Ora Good Cat อยู่ แต่ว่าอย่างกันชนอันนี้จะดูสปอร์ตขึ้นกว่าเดิม เส้นสายด้านข้างจะดูแบบทะมัดทะแมงดูบึกบึนขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ด้านท้ายอันนี้ก็ยังคงดีไซน์สไตล์เดียวกับ Ora Good Cat นะครับ ก็คือดีไซน์สไตล์แบบนี้เลย ก็เรื่องของดีไซน์ภายนอก ก็ถือว่าเขาทำได้ดีอยู่นะ ก็น่าจะถูกใจคนที่ชอบ Ora Good Cat อยู่ คือชอบ Ora Good Cat หรือว่าชอบรถน่ารักน่ารักหน่อย อันนี้ถูกใจ ora ห้า suv แน่นอน ขนาดมิติจะเป็น สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มิลลิเมตร สำหรับความยาว กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร อันนี้ก็คือขนาดมิติของเขานะครับ แล้วก็อย่างภายใน ภายในเรื่องดีไซน์ การเล่นโทนหลายอย่างก็ถือว่าดูดี มีทั้งการเล่นโทน แล้วก็อย่างพวงมาลัยเป็น D-shape หน้าปัดเป็น Full Digital สิบจุดสองห้า นิ้ว จอกลางเป็น สิบห้าจุดหก นิ้ว ความชัดระดับ สองจุดห้า เค ระบบปฏิบัติการ Coffee โอ เอส Generation ที่ สาม แล้วก็อย่างทั้งพวกภายในมีอย่าง Wireless Charger ไฟ Ambient Light ช่องแอร์ผู้โดยสารตอนหลัง หลังคา Panoramic ให้มา เกียร์เป็น e-shifter อยู่ที่คอพวงมาลัย ดีไซน์ภายในก็ถือว่าดูดีอยู่ พละกำลังมอเตอร์ไฟฟ้ามี สองร้อยหนึ่ง แรงม้า แล้วก็แบตเตอรี่จะมี สอง ความจุ คือไซส์ สี่สิบห้าจุดสาม กิโลวัตต์อาว ระยะทางวิ่ง สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ แล้วก็แบตเตอรี่ ห้าสิบแปดจุดสาม กิโลวัตต์อาว ระยะทางวิ่ง ห้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ มาตรฐาน ซี แอล ที ซี นะครับ พวกอุปกรณ์ความปลอดภัยพื้นฐานอันนี้ต้องได้มา แล้วก็พวกอย่างระบบช่วยเหลือต่างๆ อันนี้ก็มีนะ ก็อย่างพวกระบบช่วยเหลือการขับขี่ของเขา อันนี้ก็อย่างพวกมีการติดตั้งเรดาร์ไว้ที่ด้านหน้านะครับ อันนี้ก็คือทำงานกับพวกระบบช่วยเหลือการขับขี่ของเขา อันนี้ต้องได้มาครบนะครับ เรื่องของราคาต้องรอดูต่อไปว่าจะมากับราคาเท่าไหร่อย่างไรสำหรับ ora ห้า SUV คือถ้าจะเปิดมาให้ปัง ราคาก็ควรสูงกว่า Ora Good Cat ตอนหลังที่ลดราคามาไม่มากนะ คือถ้ามากับราคาย่านประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาท ไม่ถึง แปดแสน บาท หรือว่าไม่เกินนี้ ก็มีโอกาสบางอยู่ แต่ว่าถ้าให้ดีย่าน หกแสน กว่าบาทก็ดีนะครับ แต่ว่าอันนี้อาจจะลำบากหน่อย หรือถ้าไปย่าน เก้าแสน อันนี้ก็คงเปิดมายอดขายก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะ ก็ต้องรอดูต่อไปว่าเรื่องของราคาเขาจะเปิดมาเท่าไหร่อย่างไร รวมถึงตัวรถคันจริงจะเป็นอย่างไร ก็ ora ห้า SUV จะเปิดตัวในไทยเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบหก หรือว่ามอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบหก เจอกัน ถัดไปก็จะเป็นค่ายฉางอาน ก็ฉางอานเขาก็มากับแบรนด์ nevo q ศูนย์ห้า ซึ่งเป็นแบรนด์ nevo แล้วก็ชื่อรุ่นจะเป็น คิว ศูนย์ห้า หรือว่าก่อนหน้านี้จะมีข้อมูลในชื่อคือ Deepal เอส ศูนย์สาม ก็เรื่องของตัวรถก็คือจะมาไทยช่วงมีนาคม สองพันยี่สิบหก หรือว่ามอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบหก เช่นกัน อันนี้ดีไซน์ภายนอกก็ดีไซน์ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี แล้วก็เส้นสายด้านข้าง อันนี้ก็ดีไซน์สไตล์แบบฉางอานนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนี่ไฟ แอล อี ดี พาดยาวเลย ดีไซน์อันนี้ก็มีความคล้ายอย่างพวก Deepal เอส ศูนย์เจ็ด หรือว่า Deepal เอส ศูนย์ห้า อยู่เหมือนกัน ภายในภายในของเขาอันนี้จะเน้นแบบมินิมอลแล้วก็มีการเล่นโทนอยู่ ก็หน้าปัดเป็นจอ สิบจุดหนึ่งเจ็ด นิ้ว แล้วก็อย่างพวกจอกลางเป็น สิบห้าจุดหก นิ้ว ความละเอียดระดับ สองจุดห้า เค แล้วก็มีทั้งใช้ชิป MediaTek เอ็ม ที แปดหกเจ็ดหก ก็ทั้งเรื่องจอกลางก็ถือว่าใหญ่อยู่ มีหลังคา panoramic Wireless Charger อันนี้ต้องมานะครับ มีระบบระบายอากาศอุ่นเบาะ เบาะนวดก็มีนะ ไฟ Ambient Light ให้มา ลำโพงมี แปด ตำแหน่ง แล้วก็ยังขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า แล้วก็แบตเตอรี่จะมี สอง ไซส์ก็คือ สี่สิบจุดสอง กิโลวัตต์อาว ระยะทางวิ่ง สี่ร้อยห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จ แล้วก็อีกตัวจะเป็น ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า กิโลวัตต์อาว ระยะทางวิ่ง ห้าร้อยหก กิโลเมตรต่อการชาร์จ เรื่องของมาตรฐานจะเป็น ซี แอล ที ซี นะครับ แบตเตอรี่อันนี้ก็ถือว่าดูน่าสนใจอยู่ ก็มากับทั้งระบบชาร์จเร็ว ก็อย่างเพิ่มระยะทางวิ่ง ก็คือได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ภายใน สิบห้า นาที กับระบบชาร์จเร็ว สาม ซี หรือว่า ทรี ซี ก็พวกอุปกรณ์ความปลอดภัยพื้นฐานอันนี้ต้องได้มา แล้วก็พวกเซ็นเซอร์เรดาร์พร้อมกล้องความละเอียดสูง สิบเอ็ด ตัว อันนี้ต้องมานะครับ ก็พวกอุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆ ต้องได้มาครบนะ เรื่องของราคาอันนี้น่ารอลุ้นอยู่ว่าจะเปิดมาเท่าไหร่อย่างไร ก็ถ้าเปิดมาย่าน หกแสน กว่าบาท อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะ คืออย่าง nevo q ศูนย์ห้า ดูเหมือนว่าเขาจะวางตัววางตำแหน่งทางการตลาด จะ drop ลงกว่าอย่าง Deepal เอส ศูนย์ห้า นะครับ ตรงนี้ก็น่ารอดูอยู่ว่าเรื่องราคาเปิดมาเท่าไหร่อย่างไร ก็จะเกิดได้มากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่ราคา แล้วก็ต้องรอดูว่าตัวรถคันจริงเป็นอย่างไรนะ ถัดไปก็จะเป็นทางฝั่ง Omoda and Jaecoo ซึ่งเขาก็ยังมี B-SUV รุ่นใหม่ที่จะมาไทยเหมือนกันก็คือ omoda โฟร์ หรือว่า omoda สี่ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีมาโชว์ตัว Motor Expo สองพันยี่สิบห้า นะครับ แต่ว่าเขาจะเปิดตัวในไทยคือเป็นช่วงกลางปี สองพันยี่สิบหก ขึ้นไปนะ อาจจะเป็นครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบหก ตัวนี้ก็เป็น B-SUV EV หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หน้าตาแบบนี้เลย แล้วก็อย่างพวกสเปคมอเตอร์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ อันนี้ก็ใกล้เคียงกับทั้งอย่าง Jaecoo ไฟว์ หรือว่าอย่าง Omoda ซี ไฟว์ อี วี อันนี้ก็ต้องรอดูว่าเป็นอย่างไร ก็ถ้ามากับราคาย่าน ห้าแสน กว่าบาทแล้วหน้าตาแบบนี้ในราคาที่ไม่สูง อันนี้โอกาสได้เกิดก็มีอยู่เหมือนกันนะ ก็เหมือนกับเป็นอีกรุ่นที่ดูแล้วเหมือนเขาจะวางตัว drop ลงมาอีกนะครับ ก็ต้องรอดูต่อไปว่าตัวรถคันจริงจะเป็นอย่างไร แล้วจะมาแล้วถูกใจตลาดมากน้อยแค่ไหน ก็โดยรวมสำหรับรถ B-SUV EV หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นใหม่ที่จะมาไทยปี สองพันยี่สิบหก ก็มีตามนี้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันได้ หรือชอบคันไหนก็คอมเมนต์กันได้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ